ผมว่ามีการตั้งด่านอยู่นะเดี๋ยวจะเข้าไปดูว่าเขาตั้งด่านด้วยสาเหตุอะไรนะ ที่นี่เป็นเขตอำเภอเมืองปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการนะอยู่ที่ถนนศรีนครินทร์ เป็นฝั่งขาเข้านะถนนศรีนครินทร์อยู่ใต้ทางด่วนที่จะข้ามไปพระรามสอง เดี๋ยวไปสอบถามกัน นะครับ
หมออยู่โรงพยาบาลเพื่อเรา พวกเราขออยู่บ้านเพื่อหมอ เพื่อป้องกันเชื้อโรคติดต่อ ล้างมือก่อนกินเพราะของเรา หน้ากากอนามัยใส่กันเข้า เตือนตัวเราเตือนกันกันข่าวชาวไทยทั่วทั้งเตือนโควิดสิบเก้า ป้องกันตัว พวกเรา หน้ากากผ้าเป็นแค่ผ้าอย่างเก่า อย่าให้เรา ประมาท หากมาน้องไม่ต้องเศร้า วัคซีนป้องกันเรา เรา สู้กันนะ
สวัสดีครับกำนัน สวัสดีครับท่านกำนันขวัญเรือนนาคทิมนะหรือว่ากำนันนุ้ยนะท่านกำนันอยู่เป็นกำนันที่ไหนครับ
ตำบลบางเมืองค่ะ
ตำบลบางเมืองครับท่านกำนันครับอยากทราบว่าตอนนี้ หลังตั้งด่านเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
อ๋อเรื่องแรงงานห้ามเคลื่อนย้ายแรงงาน
เดี๋ยวนะ เอาใหม่นะเอาใหม่นะ
จ้ะ หนึ่งท่านผู้ว่ามาวันนี้ก็คือหนึ่งในเรื่องของการเคลื่อนย้ายแรงงาน
ครับผม
ไม่ให้มีการเคลื่อนย้ายแรงงานวันนี้ท่านก็เลยให้ตั้งด่าน
อ๋อ คือตอนนี้ที่ลงมาในพื้นที่ขณะนี้มีใครบ้างครับท่านกำนัน
ตอนนี้ในขณะนี้มีเอ่อลำดับแรกมีท่านผู้ว่าท่านปลัด
ครับ ครับ
อำเภอเมืองนะคะแล้วก็ท่านผู้กำกับ
ครับ ครับ
ผู้ใหญ่บ้านกำนันแล้วก็ท่านปภแล้วก็มีทางของเอ่อกรมน
ครับผม
นะคะแล้วก็น้องๆอีกหลายๆฝ่ายที่ลงมาในวันนี้นะคะ
ครับผม เราก็ต้องขอขอบคุณท่านกำนันขวัญเรือนนักทีมนะท่านกำนันตามเมืองนะกำนันนุ้ยครับผม
ค่ะ
ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า กันด้วยนะครับ
โอเคค่ะปลอดภัยทุกคนนะคะ
ครับสวัสดีครับ ท่านกำนันครับขอรบกวนนะอยากทราบว่ามีผู้ป่วยนะเขา ป่วยอาการมากแล้วตอนนี้แล้วก็เขาเป็นต่างด้าวไม่มีบัตร อยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลสำโรงเหนือ ครับจะทำยังไงช่วยเหลือผู้ป่วยคนนี้ได้ครับ
ค่ะเบื้องต้นนะคะให้ประสานกับท่านผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ก่อนเพื่อให้ผู้ใหญ่บ้านช่วยประสานกับพัฒนาความมั่นคงของมนุษย์
ครับผม
หรือพม
ครับ
หรือจะมีหน่วยของสวัสดิกรสวัสดิการสังคมนะคะของเทศบาลตำบลบางเมือง
ครับ ครับ
ประสานอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะซึ่งจะมีหลายๆช่องทางแต่เบื้องต้นให้ประสานผู้ใหญ่บ้าน ผ่านเทศบาลแล้วก็ผ่านโดย พัฒนาความมั่นคงของมนุษย์นะคะเขาจะสามารถช่วยเหลือและดูแลเราได้นะคะ
ครับผมครับต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับท่านผู้
ค่ะ
ท่านกำนันขวัญเรือนนาคทีมนะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ท่านวิราสินีเจหมัดนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่สองตำบลบางเมืองนะครับ อันนี้เป็นกำนันตำบลบางเมืองนะแต่ว่าแนะนำไปที่โน่นเลยนะตำบลสำโรงเหนือเลย
ได้ได้
ขอบคุณมากครับท่านกำนันครับสวัสดีครับครับผมครับก็มาพบกับท่านกำนันพงษ์พัฒน์กุดกูนะท่านกำนันอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่ตำบลบางโปงครับ
อยู่ตำบลบางโปงนะครับท่านกำนันวันนี้มาทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อวันนี้มาร่วมปล่อยแถวกับท่านผู้ว่าครับเอ่อด่านตั้งด่านโควิดครับ
เป็นผู้ว่าอยู่
ผู้ว่าสมุทรปราการ
จังหวัดสมุทรปราการเรานะครับครับผมขอบคุณมากครับท่านกำนันครับ แล้วเป็นไงบ้างได้พบอะไรไหม พบอะไรครับเบื้องต้นได้พบอะไรไหมครับ
อ๋อยังครับว่าเริ่มเริ่มปล่อยแถววันแรกครับเข้าเป็นการเข้าเมืองวันแรก
เริ่ม ครับผมเพื่อเพื่อป้องกัน
เพื่อป้องกันคัดกรอง ผู้เดินทางในเรื่องของโควิด
ครับผมขอบคุณมากครับผมท่านกำนันพงษ์พัฒน์กุดกูนะท่านกำนันกำนันตำบลอะไรนะครับ
ตำบลบางโปง
ตำบลบางโปงนะครับขอบคุณมากครับผม